พาไป kick off กันที่จังหวัดสุรินทร์บ้างครับ
อืม
โดยทางอสมเคาะประตูบ้านต้าน
ครับ
PM สองจุดห้า นะฮะ หยุดเผาหยุดฝุ่นเพื่อคุณเพื่อเราครับ นายชำนาญชื่นตาผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เปิดงาน Kick Off อสมเคาะประตูบ้านต้าน PM สองจุดห้า หยุดเผาหยุดฝุ่นเพื่อคุณเพื่อเรา โดยมีผู้อำนวยการโรงพยาบาล นายแพทย์สาธารณสุข ประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์ อสม เจ้าหน้าที่นะครับร่วมกิจกรรมเพื่อเป็นการคุ้มครองสุขภาพประชาชนให้ปลอดภัยนะครับและลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในการรับมือกับสถานการณ์หมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก โรงพยาบาลสุรินทร์นะครับได้มีการสนับสนุนการดูแลสุขภาพประชาชนอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการคัดกรองสุขภาพของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากฝุ่น PM สองจุดห้า การจัดตั้งคลินิกมลพิษและเวชกรรม สิ่งแวดล้อมทั้งแบบ Walk-in และแบบออนไลน์นะครับ สามารถนัดเข้ารับบริการล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อม มีการจัดทำห้องปลอดฝุ่นนะครับที่ชั้น หก อาคาร หนึ่งร้อย ปี การสาธารณสุขไทยจำนวน สอง ห้องนะครับ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของจังหวัดสุรินทร์ถือว่าเป็นห้องที่มีประสิทธิภาพสูง เป็นลำดับต้นๆของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพราะใช้ระบบการกรองอากาศที่มีประสิทธิภาพสูง เพื่อให้ประชาชนมั่นใจได้ว่าในการเข้าบริการรับเต็มที่นี้ดูแลอย่างเต็มที่แน่นอนครับ
นะครับ